Had no need to fight tonight, tonight.
โอเค โอเคก็ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ และผมเคคนเดิมเพิ่มเติมคือ Rio Stampede นะ วันนี้เราจะมาจับสัตว์ตัวใหม่กันนะครับ ก็ คือผมไปย้อนดู คลิปคนอื่นมาแล้วนะครับ ก็ผมเห็นว่าผมขาดสัตว์อีก3ชนิดนะครับ ก็คือ เป็นช้างใส่เสื้อนักดับเพลิงครับ เนี่ยคือ สิงโตเชฟนะครับกับ มันชื่ออะไรผมจำไม่ได้ ช่างมันนับไปเลย ผม jungle อยู่นี่ว่ะ savanna play ก็คือไอ้ช้างนักดับเพลิงกับสิงโตน่ะ มันต้องให้สัตว์ของเรา level max ก่อนนะครับ เราถึงจะ จับได้ ซึ่งมันก็ต้องเสี่ยงดวงนะเลย แต่สิงโตผมเหลืออีก2ตัวครับ แล้วมันมีตัวหนึ่งต้องใช้ trick ครับ ซึ่งไอตัวที่ใช้ trick เนี่ย ท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นในคลิปผมแล้วนะ จับไม่ได้ครับ จับไม่ทัน ตอนนี้คือผมพยายามจะพุ่ง เร็ว แล้วก็ถ้ามีเสียงรถหรือเสียงอะไรเข้ามาก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไปห้ามอะไรเขาไม่ได้นะ กินมันกินมัน งำ ปั๊บ ปึ๊บ อาจจะพูดเลยน้อยหน่อยเพราะว่า ผมรู้สึกว่าต้องใช้ สมาธิสูงมาก ในการทำนะครับ ปั๊บ โอเค ตอนนี้ผมต้องการหา สิงโตโดยด่วน ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยท่านผู้ชม นี่ไงตัวใหม่ นี่ว่าตัวใหม่ เนี่ยเขาเริ่มลือกัน ใช่แน่เลย โอ้โหโคตรเท่ โอ้โห ถ่ายตรงไหนดีต้นไม้บังหมดเลย ตรงนี้แล้วกันไกลเกิน แชร์ ก็เสร็จไปเทียบแล้วละมา แชร์ เสร็จแล้ว ก็ถ่ายรูปทำปกด้วยนะ นี่แหละไอ้สิงโตที่ผมตามหา มันมีตัวหนึ่งต้องใช้สิงโตเหมือนกัน งำงำ ไม่ใช่คลิปนี้ได้2ตัว แค่ได้ตัวเดียวก็อิ่มใจแล้วแล้วก็ ขออภัยทีแล้วกันนะที่เสียงรถดังมาก ไม่รู้นะว่าขออภัยยังแต่ว่าขออีกทีแล้วนะ เพราะเสียงรถมันดังมากจริงๆพุ่งเลยรู้สึกดีเลยได้ตัวใหม่มาอย่างนี้ ขอช้าง ช้างอีกตัวหนึ่งมันใช้ทริค ต้องเอาช้างก็เอา ดี เอาช้างไม่ได้เอาก้อนหิน มา ปาก เควียงไป ฟับมับ แล้วก็เหลือช้างไอ้ช้างตัวนี้น่าจะจับยากอยู่ แล้วก็สิงโตผมต้องใช้ทริค ซึ่งทริคนั้นก็ยากเหมือนกัน โคตรยากเลยแหละ มาอะไรตัวนี้ช้าง ผมจับไอ้ตัวนี้ไม่ได้ผมผสมพันธุ์แรก <gasps> นี่ไงช้างนักดับเพลิง ช้างนักดับเพลิงครับ ท่านผู้ชม ช้างนักดับเพลิงว้าวโคตรเท่ แต่ตัวนี้อาจจะไม่ได้ขึ้นหน้าปกหรือเปล่า ไม่รู้นะครับมันจะขึ้นหน้าปกหรือเปล่า แชะ ได้มาอีกลูกนึงครับอาจจะเอามาตัดกรอบให้ขึ้นหน้าปกนะ แล้วก็เหลืออีกแค่ตัวเดียวนะซึ่งผมก็ยังไม่เจอสิงโต วันนี้น่าจะได้แค่2ตัว ละมั้ง2ตัวนี่ก็บุญแล้วนะ ปกติวันหนึ่งผมไม่เคยไอ้นี่ได้ขนาดนี้นะ รู้สึกว่าการทำคลิปนี่มันทำให้ผมดวงดีขึ้นหรือเปล่า เล่นนอกรอบแทบไม่เจอตัวอะไรเลย เล่นนอกรอบต้องเล่นตั้งหลายครั้งอะ แต่ผมจะเจอตัวอะไร แต่รอบนี้คือแค่ครั้งเดียวครับ ไม่สอง แค่นั้นก็เจอหมดแล้ว มันไม่หมดหรอก ฟอนน่าเฉพาะฟอนน่านะ ฟอนน่ายังเหลืออีกตัวหนึ่ง นาที เดี๋ยวผมขอสัก12-13 นาทีแล้วกันนะ อาจจะแถมเป็นตอนไดโนเสาร์ให้นะ เป็น ด่านไดโนเสาร์ นะครับ ตอนนี้ก็พุ่งตัวไปเลย ฟับปัง ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่า ไหนบอกว่าเงียบไงวะ นั่นแหละ ผมรู้ว่าท่านผู้ชมกำลังสงสัยอยู่อย่างนั้น ชนต้นไม้ตาย ดีเจริญพรญาติโยมนะครับชนต้นไม้ตาย เจริญพรญาติโยมมากเลย แล้วก็พี่ช้างช้างช้าง ปิ้วปิ้วปิ้วมาแล้ว ชนเข้าไป วัด ว่าแต่ EP นี้ EP เท่าไหร่ ถ้าจำไม่ผิด EP 5นะ น่าจะ EP 5ปิ้ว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  ตุ้มชนเข้าไป ผมลืมบอก ให้ผู้ชมสังเกตเลยไหมครับตอนต้นคลิปนะครับ เอาจะสังเกตแล้วแรงว่าตาดีมากเลยครับ ผมอัพสัตว์ในไบโอมซอนน่า level max หมดแล้วนะคือ กรงมันอะ level max หมดแล้ว แต่สัตว์ยังไม่ max นะครับเหลือตัวเดียว อีกแค่ตัวเดียวเท่านั้น ตัวนี้ผมหานาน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  นานแปลว่านานมาก ไม่เจอนะ ไม่ใช่ไม่เจอหรอก หาเจอแหละ แต่แค่ เจอแล้วมันก็เอาเลยอีก เลยสิงโตอีก เจอสิงโตแล้ว กระโดดข้ามเลยงำ ก็ฟังเสียงเพลงกับภาพไปแล้วกัน เขาอาจจะเงียบช่วงนี้นะเพราะช่วงนี้อุปสรรคมันเยอะมาก จะใช้สิงโตก็คงไม่เป็นไรหรอก ม้าลาย ม้าลายที่สิงโตตัวนี้กินเข้าไป มันมีอยู่ตัวหนึ่งเห็นไหมครับ ม้าลายเป็นวิญญาณครับ สามารถทะลุ ของได้ มา อุ้ยนก ไอ้เมื่อกี้นกเทพเลยนะ ผมไปจับนอกรอบมาไอ้นกตัวเมื่อกี้ แล้วก็อ้อ อุตส่าห์มาได้ 5,000 เมตรล่ะ คุยวันนี้จับสัตว์2ตัวซึ่งจับไปแล้วนะครับ ก็จะพูดทำไม นั่นน่ะสิ ผมจะพยายามชน พวกไอ้พวกนี้มากที่สุดเพราะมันจะได้ เงินครับ ได้เงิน ดูม้าลายไป โอ้โห ตอนดีดไม่น่าเล่นนะ เงินรัวๆครับปั๊มเงินปั๊มเงิน แล้วก็ตบปั๊บปั๊บมัด ตบ เอาจริงนะท่านผู้ชม ช้างมันเหมาะมันมาอยู่ในที่ร้อนๆแบบสวนหน้าได้ไงอะ งงกันไหม เกม ให้เกมมันสมจริงหน่อยก็ไม่ได้นะ อยากฝากไปบอกถึงผู้พัฒนาเกมมากเลยเรื่องนี้ โอ้ นิ้วผมติดปลายจอเลยอะ เบีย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  ผมจะต้องเอาตัวที่ไกลที่สุด และพุ่งไปยังเป้าหมาย อ่ะเปลี่ยนนิ้วมาเลนตรงกลางก่อน เฮ้ยไอตัวนี้มันมีให้นี่ว่ะ นี่ บัง ท่านผู้ชมอาจจะงงกับคำพูดของผมนิดหน่อยนะ ไม่นิดอะเยอะเลย เพราะผมมันก็พูดแบบนี้แหละ โอ้โห ปั๊บปั๊บงำงำงำ อืมมัมมัมมัม งำ งำงำ งำงำ งำ งำอ่ะอ่ะเอ๊ะเมื่อกี้ พอเห็นอะไรแบบๆมันสิงโตมันจะกิน ใช่เหรอ นี่มันใช่เหรอ เกมมันบั๊กหรือเปล่า น่าจะบั๊ก ถ้าสิงโตมันกินไอ้นั่นได้จริงนี้ โคตรโหดเลยนะ โอ้โหเกือบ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  โอ้โห งำ เออดีเจริญพร ชน ต้นไม้ตาย กี่นาที11อ่ะ11อย่างนี้ก็แถมด่านไดโนเสาร์ไปด่านหนึ่ง ก็น่าจะหลายนาทีพอครบ นี่ แล้วก็ช้าง ต้องขอโทษอีกหลายๆรอบแล้วกันนะ ที่มีเสียงรบกวนนะครับก็ เป็นเสียงรถแล้วก็เสียงคนข้างล่างนะ มานี่ผมไปจับนี่มาด้วยครับบอนโตรซอรัส ขี่เลย ไป น่าจะเป็นบันโตรนะ รู้สึกว่ามันจะชนก้อนหินไม่ได้ ชนต้นไม้ได้ ถ้าวันนี้คือโคตรไกลอ่ะ ปิวโคตรไกล วิ่งไปเลยแรปเตอร์ ผมได้ยินเสียง คนกำลังกินอะไร สักอย่างอยู่ ผม รู้ทันทีว่ามันคือตัวอะไร วันนี้ บันโต้ ชนสัตว์ตัวอื่นได้ โอ้มีเคยชนต้นไม้อยู่นี่ ปิ้วการปลาของมันนี่ ไทย ต่อไปแรปเตอร์ นับวันยังค่ำผมก็ยังขี่แรปเตอร์บ่อยสุดอยู่ดี ว่าแรปเตอร์นี่คือแบบ มันช่วยเพิ่มความเร็วให้เราได้เยอะเลย มา โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ เกม Rodeo Stampede ใน part ที่ 4 หรือ 5 ไม่รู้เหมือน นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
That's what I love. Nestle Crunch.